ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ นี่มันเป็นบุญหรือเป็นกรรมที่คนเราเกิดมาเป็นสามีภรรยากัน กับ 5 ข้อคิดดีๆ ของการมีคู่ เชื่อหรือไม่ เมื่อพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรนั้นๆ ได้ทำกรรมจะดีหรือไม่ก็ตาม หรือได้มีเวรต่อกันมา กรรมได้เวรอันนั้นแหละ ก็จะส่งผลให้เกิดมาพบกันในชาติต่อไป แต่จะทุกชาติหรือไม่ ก็แล้วแต่เวรกรรมที่จะก่อใหม่อีก กรรมเท่านั้นที่จะส่งผลให้เรามาพบกันในชาตินี้ แม้เวรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผูกกันไว้ หรือผูกไว้ทั้งสองฝ่าย ก็เป็นเหตุผลให้มาพบกันในชาตินี้ได้ เรื่องจริงไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ทำไมคนเราจึงเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันได้ ฟังแล้วกระจ่างเลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คำว่ากรรมร่วมกันมาแต่อดีตชาติ หมายความว่าอย่างไร เพราะบางคนพ่อแม่ดี แต่ลูกไม่ดี บางคนครอบครัวดี แต่มีบริวารนำความเดือดร้อนมาให้ บางคนลูกดี แต่บุพการีไม่ดี ถ้าจะถือว่าชาติก่อนมีความสัมพันธ์กับชาตินี้ ก็จะต้องหมายความว่า พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูง ที่เคยพัวพันกันมา จะต้องไปพบกันทุกชาติเช่นนั้นหรือ จึงมีการกล่าวถึงคำว่าทำกรรมร่วมกันมา กรรมเท่านั้นที่จะส่งผลให้มาพบกันในชาตินี้ แม้เวรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผูกกันไว้ หรือผูกไว้ทั้งสองฝ่าย ก็เป็นเหตุส่งให้มาพบกันในชาตินี้ได้ ถ้าเป็นกรรมในชาติก่อนๆที่เรียกว่า เป็นกรรมในอดีตชาติ ความจริงไม่ใช่ เพราะกรรมเท่านั้นที่จะส่งผลให้มาพบกันในชาตินี้ แม้เวรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผูกกันไว้ หรือผูกไว้ทั้งสองฝ่าย ก็เป็นเหตุส่งให้มาพบกันในชาตินี้ได้เหมือนกัน ดังนั้นเราจึงมักพูดติดปากกันว่าเวรกรรม ความเข้าใจที่ว่า ถ้าถือว่าชาติก่อนมีความสัมพันธ์กับชาตินี้ ก็จะต้องหมายความว่า พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูง ที่เคยพัวพันกันมา จะต้องไปพบกันทุกชาตินั้น ยังเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องทั้งหมด อันที่จริง ชาติก่อนมีความสัมพันธ์กับชาตินี้จริง ในฐานะเป็นชาติที่เป็นเหตุให้เกิดมีชาตินี้ขึ้น แต่พ่อแม่พี่น้องญาติมิตรในชาติก่อนนั้น หาได้เกิดพบกันทุกชาติไม่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ว่า เมื่อพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรนั้นๆ ได้ทำกรรมจะดีหรือไม่ก็ตาม หรือได้มีเวรต่อกันมา กรรมและเวรอันนั้นแหละ ก็จะส่งผลให้เกิดมาพบกันในชาติต่อไป แต่จะทุกชาติหรือไม่ ก็แล้วแต่เวรกรรมที่จะก่อใหม่อีก ในคัมภีร์กฎแห่งกรรมสามชาติ ได้บันทึกไว้ว่า สามีภรรยา มีกรรมร่วมกันมา ไม่ว่าจะกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว ถ้าไม่มีกรรมร่วมกันมา ก็ไม่อาจจะอยู่ร่วมบ้านหลังเดียวกันได้ บุตรธิดาคือหนี้ ไม่ว่าจะเป็นทวงหนี้หรือชดใช้หนี้ ไม่มีหนี้ไม่มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกัน ดังนั้นสามีภรรยาที่มีกรรมดีร่วมกันมาแต่อดีตชาติ ย่อมสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียว ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ส่วนสามีภรรยาที่มีกรรมชั่วร่วมกันมาแต่อดีตชาติ ย่อมทะเลาะเบาะแว้งบ้านแตกสลายขาด ไม่อาจอยู่ร่วมกันจนวันตาย ส่วนบุตรธิดาที่มาทวงหนี้ เป็นลูกที่ไม่เอาไหน เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจไม่วายเว้น บุตรธิดาที่มาใช้หนี้ จะสำรวมระวัง รู้คุณ ทดแทนคุณ ไม่กล้าทำให้พ่อแม่ชอกช้ำใจ ชาวโลกทุกคน เกิดมาต่างก็หนีไม่พ้น ภพ พราก สุข ทุกข์ เศร้า อภัย แค้น รัก ชัง นี่แหละคือผลแห่งของกรรม ปลูกเหตุเช่นไร ย่อมได้ลิ้มผลเช่นนั้น ไม่ว่าจะเหตุใดหรือผลใด ล้วนหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น เหตุที่คนเราได้มาอยู่ร่วมกันนั้น มาอยู่ด้วยกันในลักษณะที่มีรูปแบบที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น4แบบดังนี้ แบบที่1มาแทนคุณ ด้วยบุญในอดีตที่ได้สั่งสมร่วมกันมา ด้วยพระคุณที่มีต่อกัน จึงได้มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกหลานกัน เราเรียกบุตรธิดาเหล่านี้ว่า ลูกกตัญญู เข้ามาเพื่อที่จะทดแทนคุณ เป็นเด็กดี ฉลาด เชื่อฟัง เขาเหล่านี้ไม่มีทางจะทำอะไรเสียหาย ให้พ่อแม่ต้องกลัดกลุ้มกังวลใจ แบบที่สองมาล้างแค้น ด้วยกรรมในอดีตที่ได้สร้างร่วมกันมา จึงได้มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกหลานกัน เมื่อเติบใหญ่ ก็จะกลายเป็นลูกล้างผลาญ ทำให้ครอบครัวล่มสลาย เราเรียกบุตรธิดาเหล่านี้ว่า ลูกทรพี เขามาล้างแค้น ดังนั้น อย่าได้ผูกเวรไว้กับเขา เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ภายนอก ยังพอจะป้องกันได้ แต่นี่เกิดมาเป็นลูกหลานในบ้านในตระกูลแล้ว จะทำอย่างไรดี ดังนั้นอย่าทำร้ายใคร อย่าฆ่าแกงกัน เพราะต่างคนต่างก็รักตัวกลัวตายเช่นกัน แบบที่สาม มาทวงหนี้ ชาติก่อนหนหลังพ่อแม่เป็นหนี้ไว้ ไม่ได้ชดใช้คืน หนี้ที่ว่าก็คือหนี้เงิน ไม่ใช่หนี้ชีวิต เขาจะมาเกิดเพื่อทวงหนี้คืน หากเป็นหนี้กันน้อย เกิดมาได้ดูแลปีสองปีเขาก็ตาย เราเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ เมื่อใช้หมด เขาก็ไป ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยใส่ใจคุณ หากเป็นหนี้เขาเยอะ เลี้ยงจนเติบใหญ่ จบมหาวิทยาลัย เรียนจบวันนั้น ก็ตายวันนั้น เขาจึงไม่อยู่รับใช้เรา เพราะมาทวงหนี้ หนี้หมดก็จากไป 4. มาใช้หนี้ ชาติก่อนหนหลัง เขาเป็นหนี้พ่อแม่ไว้ ไม่ได้ชดใช้คืน เมื่อเขาเกิดมาในชาตินี้ จึงต้องทำมาหาเงิน เหน็ดเหนื่อยเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ก็อยู่ที่ว่า เป็นหนี้พ่อแม่มากน้อยเพียงใด หากเป็นหนี้มาก ก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดี หากเป็นหนี้พ่อแม่น้อย ก็เลี้ยงดูตามอัตภาพ เหมือนที่เราเคยพบเห็น เลี้ยงพ่อแม่เป็นหนึ่งคนรับใช้ในบ้าน เพราะอะไร เพราะมาใช้หนี้กรรม ลูกประเภทนี้ แม้จะเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ก็หล่อเลี้ยงแค่กาย ไม่หล่อเลี้ยงจิตใจ เลี้ยงดูโดยปราศจากความเคารพ และความกตัญญู ซึ่งต่างจากบุตรที่เกิดมาเพื่อทดแทนคุณ ประเภทนี้ไม่เพียงแต่หล่อเลี้ยงกาย ยังหล่อเลี้ยงจิตใจบุพการีด้วย ท่านผู้ฟังครับ หลักธรรมในข้อนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ลูกหลาน ยังรวมถึงทั้งญาติพี่น้อง และคนรอบข้างทั้งหลายที่เราได้รู้จัก และเคยได้อยู่ร่วมกันมา หากแต่เป็นเพราะกรรมที่ก่อกันมา หนักหนาหรือเบาบาง หากบุญคุณ ความแค้นหนักหนา ก็เกิดมาเป็นสามีภรรยา และลูกหลานพี่น้อง หากบุญคุณและความแค้นเบาบาง ก็เกิดมาเป็นญาติสนิทมิตรสหาย คุณเดินซื้อของในตลาด อยู่ๆคนแปลกหน้าก็มายิ้มให้คุณ และคุณก็ยิ้มตอบ นี่ก็ล้วนเป็นบุญกรรมแต่ชาติปางก่อน แต่ถ้าคุณรู้สึกขัดหูขัดตา แถมไม่พอใจ ยังถ่างตาใส่ฝ่ายตรงข้ามอีก นี่ก็ล้วนเป็นบุญกรรมแต่ชาติปางก่อน เมื่อเข้าใจในกฎแห่งกรรมเหล่านี้แล้ว เราจะได้ไม่ผูกกรรมด้านดำเพิ่ม แต่จงผูกกรรมด้านขาว ซึ่งเป็นกรรมดีจะดีกว่า แล้วจะแก้ไขอย่างไร หากเราและลูกหลานผูกกรรมที่ไม่ดีต่อกันมา แต่ปางก่อนแล้ว คำตอบก็คือ ก็พาลูกหลานเข้าวัด หมั่นบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ศึกษาพระธรรม เมื่อต่างฝ่ายต่างก็ศึกษาพระธรรม ย่อมแปรกรรมร้ายให้กลายเป็นกรรมดีได้ ย่อมคลายความจองจำ คับแค้นให้สลายคลายลงได้ เช่นนี้ที่เราเรียกว่า เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ว่ากันว่ามีหลายคนที่มีความกังวลใจ คิดว่าเมื่อหากเราแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ยังคิดชั่งใจกันอยู่ ว่าตนเองจะเป็นคนที่โชคดีหรือไม่ มองข้ามไปถึงภาระหน้าที่มากมายที่จะตามมา ทั้งที่เราอยู่คนเดียว ก็แสนสุขสบาย มีกินมีใช้ มีพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เพราะตัวอย่างความรักที่ผิดหวัง หรือเคยมีประสบการณ์รักที่สุดแสนทรมานมาก่อน ยุคนี้ก็เลยเกิดอาการขยาดที่จะฝากหัวใจให้ใครดูแล กับเรื่องราวดีๆ ให้ข้อคิดในการตัดสินใจ ว่านี่แหละคือเหตุผลของคนเราที่ต้องเลือกกับ 5 ข้อเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยท่านตัดสินใจ 1. มีเพื่อนอยู่ด้วยเสมอเรื่อยๆ ไปจนแก่ ข้อดีสุดฮิตที่แทบจะทุกคนที่ตัดสินใจแต่งงานกัน บอกกับเราก็คือ ความรู้สึกที่ว่าจะมีเพื่อนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ จนแก่เฒ่า ซึ่งแม้การอยู่นั้นจะเป็นการอยู่แบบเลิฟมาก ไม่มีนาทีไหนทะเลาะกันเลย หรือว่าอยู่แบบลิ้นกับฟัน ที่กระทบกันมากบ้าง น้อยบ้าง แต่สุดท้ายก็คือความเป็นเพื่อน ที่แฝงอยู่บนฐานะสามีภรรยาที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน ทำให้บ้านหลังนั้นไม่เงียบเหงา และอย่างน้อยๆ เดินไปในบ้าน ก็ยังมีเพื่อนคนนี้นั่งอยู่เสมอ 2. มีคนคอยดูแลกันไม่ห่างเมื่อยามเจ็บป่วย จริงอยู่ที่ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ใครกันบ้างเล่า จะไม่มีโรคจริงไหมครับ ซึ่งนี่แหละ คืออีกหนึ่งข้อดีของการมีคู่ นั่นคือเมื่อคุณเจ็บป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่ จะมีคนคนหนึ่งที่คอยอยู่ดูแลคุณไม่ห่าง หรือแม้บางคู่ที่อาจจะเถียงว่า ไม่จริงนะ เวลาป่วยต้องไปหาหมอคนเดียวเลย แต่ลองคิดดีๆสิครับ อย่างน้อยๆคุณก็บอกอีกคนใช่ไหมล่ะ ว่าป่วย ซึ่งหลังจากนั้น คุณจะได้รับความห่วงใยดูแลไม่มากก็น้อย ในสไตล์ของคนคนนั้น ซึ่งนั่นก็คือ รูปแบบหนึ่งของการดูแลกันไงครับ 3. ได้ที่ปรึกษาส่วนตัว แน่นอนเลยว่า เวลาที่มีปัญหากับที่ทำงาน หรือเรื่องส่วนตัว คู่ชีวิตของเรานี่แหละ ที่เป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ที่คุณจะเอ่ยปากบ่นและขอความเห็นใจเป็นอันดับแรก เพราะคุณก็อยู่กันแค่สองคนผัวเมีย แล้วจะบ่นให้ใครฟัง ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อบ่นไปแล้ว คุณจะได้คำปรึกษาหรือความเห็นกลับมาไม่มากก็น้อย ซึ่งจะมีประโยชน์ไหม ก็ว่ากันไปแล้วแต่กรณี แต่อย่างน้อยๆคุณก็จะไม่ต้องนั่งคิดคนเดียวให้ปวดหัว เพราะสามีหรือภรรยาของคุณ คือเพื่อนคู่คิดที่พร้อมจะให้คำปรึกษากับคุณเสมอ 4. มีคนช่วยเรื่องเงินทอง ไม่ว่าจะมากหรือน้อยสำหรับข้อนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่จริงเลย เพราะคู่เราแยกกระเป๋ากันใช้เงิน แต่เป็นข้อดีที่อีกหลายคู่ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันในประเด็นนี้อย่างตรงไปตรงมาว่า เมื่อประสบปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ว่าจะหมุนเงินไม่ทัน เพื่อนยืมตังค์ไม่จ่าย หรือใช้หนี้บัตรเครดิตไม่ได้ อย่างน้อยๆคู่ชีวิตของคุณนี่แหละ ก็จะเป็นคนแรกๆที่รับรู้ และยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตามกำลังที่ทำได้ หรือแม้ช่วยไม่ได้ ก็จะเป็นคนช่วยคิดแก้ไขเรื่องการเงินร่วมกับคุณ และข้อที่ 5 มีคนร่วมฝันและช่วยกันทำให้ฝันเป็นจริง ข้อสุดท้ายเรียกได้ว่าสำคัญมากๆสำหรับการมีชีวิตคู่ ที่คู่รักทั้งหลายบอกกับเรา นั่นคือความฝันที่ฝันไว้มีคนร่วมรับฟัง และร่วมแชร์ภาพฝัน ไปจนถึงช่วยกันเติมฝันให้เป็นจริง แม้บางคู่จะฝันกันไปคนละทาง แต่การอยู่กันเป็นคู่ชีวิต ก็ทำให้สามารถนำฝันของเธอและฉันมาร่วมกันได้ หรือบางฝันที่นำมารวมเป็นฝันของเราไม่ได้ อย่างน้อยก็ยังมีอีกคนร่วมรับรู้ และสนับสนุนให้อีกคนได้มุ่งไปสู่ฝันในที่สุด ท่านผู้ฟังครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกเรื่องที่เราบอกจะเป็นจริงได้ คุณต้องเลือกและมั่นใจในคู่ชีวิตที่ใช่ที่ถูกตั้งแต่แรก ไม่ใช่การเลือกเพียงเพราะผู้ใหญ่ที่เห็นชอบ หรืออายุมากแล้วก็เลยแต่งงานกัน เพราะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ รอไปเถอะครับ กว่าจะบิ้วความสัมพันธ์จนเจอข้อดีแบบที่เราบอกไปได้ คงต้องใช้เวลา ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ